สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวนัชพร ปีณฐาอยู่ชั้นป .หก ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัชยาวงศ์เมืองอยู่ชั้นป .หก ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิชยาขจรกำอยู่ชั้นป .หก ค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนแกนนำจากโรงเรียนวัดเนินสูงค่ะ พวกเราจะพาทุกท่าน
มาชมโครงงาน
ของพวกเรากันค่ะ
โครงงานของพวกเราชื่อ
เสวียนไม้ไผ่
พอเพียง
ตามศาสตร์พระราชา ที่ชุมชนของเรามีใบไม้เยอะมาก
ใช่ใช่ที่บ้านที่โรงเรียนและที่วัดด้วย
บางครั้งอาจมีการเผาไหม้ใบไม้ด้วยนะ
ทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เกิดผลเสียต่อโลกด้วย
และเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกด้วยนะ
พวกเราก็เลยมีความคิดว่าจะกำจัดใบไม้อย่างไร ให้ไม่เกิดมลพิษและเกิดประโยชน์สูงสุด
พวกเราจึงใช้เวลาว่างไปหาข้อมูลเกี่ยวกับการกำจัดใบไม้ ให้ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ
จนกระทั่งได้พบข้อมูล
เกี่ยวกับโครงการพระราชดำริ
ตามศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
ดูจากพื้นที่แล้วถ้าเรานำใบไม้ไปกองเพื่อทำปุ๋ย อาจจะดูไม่สวยงาม
พวกเราจึงคิดว่าจะทำอย่างไรดีจึงจะมีวิธีกักเก็บใบไม้ไว้
และทำให้สิ่งแวดล้อมรอบๆด้านสวยงามด้วย
จากที่ได้ไปค้นหาข้อมูลมามีสิ่งที่น่าสนใจก็คือ
การทำเสวียนไม้ไผ่ค่ะ
พวกเราจึงคิดสร้างเสวียนไม้ไผ่โดยไปขอคำปรึกษาจากคุณครูค่ะ
คุณครูจึงให้พวกเราออกแบบการทำเสวียนไม้ไผ่และพาพวกเราไปลงมือทำค่ะ
ใหญ่จะได้เก็บน้ำในนา โคกหนองนาโมเดล
คือว่าใจต้องมาก่อน นะ เหมือนกับ มีคำกล่าวว่าปลูกต้นไม้ในใจคนอะไรต่างๆเนี่ย ใจเราต้องมาก่อนเราต้องเข้าใจเราต้องเข้าใจ หลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ที่ดินละไม่กักเก็บน้ำชนละประทานเขาไม่มาเฉียดไกล ไรนาขาดน้ำไม่ได้ พวกเรากลุ้มใจไม่มีน้ำทำนา เดินตามศาสตร์พระราชาขุดดินขึ้นมาเป็นหนองเก็บน้ำไง ดินเอาไปถมโคกให้สูงไว้ ดินเอาไปถมโคกให้สูงไว้ปลูกป่าสามอย่างไงให้ประโยชน์สี่อย่าง ของไส้ไก่ขุดไว้ในสวนพวกเราชัก
Wow.
พวกเราคิดว่าจะแนะนำชุมชนให้ทำเสวียนไม้ไผ่เพื่อกักเก็บใบไม้ไว้ทำปุ๋ยค่ะ
แม่ใบไม้สามารถทำเป็นปุ๋ยได้ไหม ได้ ก็เราก็เตรียมเนี่ย ปุ๋ยปุ๋ยเศษไม้
ในการทำโครงงานครั้งนี้พวกเราคำนึงถึง หลักธรรมอิทธิบาทสี่ซึ่งได้แก่
ฉันทะ
วิริยะ
จิตตะ
วิมังสาค่ะ
และหลักคำสอนของในหลวงได้แก่โครงการพระราชดำริ
ซึ่งพวกเราได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
หลักการทรงงานในหลวงรัชกาลที่ เก้า ระเบิดจากภายในจะทำการใดๆ ต้องเริ่มจากคนที่เกี่ยวข้องเสียก่อน ต้องสร้างความเข้มแข็งจากภายใน ให้เกิดความเข้าใจและอยากทำ ไม่ใช่การสั่งให้ทำ คนไม่เข้าใจก็อาจจะไม่ทำก็เป็นได้ ในการทำงานนั้นอาจจะต้องคุยหรือประชุมกับลูกน้อง เพื่อร่วมงานหรือคนในทีมเสียก่อน เพื่อให้ทราบถึงเป้าหมายและวิธีการต่อไป ทำตามลำดับขั้น เริ่มต้นจากการลงมือทำในสิ่งที่จำเป็นก่อน เมื่อสำเร็จแล้วก็เริ่มลงมือในสิ่งที่จำเป็นลำดับต่อไปด้วยความรอบคอบและระมัดระวัง ถ้าทำตามหลักนี้ได้ งานทุกสิ่งก็จะสำเร็จได้โดยง่าย
พวกเราหวังว่าโครงงานเสวียนไม้ไผ่พอเพียงตามศาสตร์พระราชา จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ